เพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน ผูกสัมพันธ์ผสานไมตรี เจอกันเราทักทายกัน ผูกสัมพันธ์ผสานไมตรี มือซ้ายเรายกขึ้นมา มือขวายกประกบตาม ก้มหัวลงให้สวยงาม แล้วกล่าวคำสวัสดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักของครูวอบทุกคนเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้ไปปั่นจักรยานกันมาใช่ไหมคะ เด็กๆคะ การปั่นจักรยานนะคะทำให้ร่างกายของเด็กๆนะคะ แข็งแรงนะคะ ถ้าเด็กๆของคุณครูวอบนะคะ อยากแข็งแรงกว่านี้นะคะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ และสุขภาพของเด็กๆก็จะแข็งแรง รับรองโรคภัยไข้เจ็บไม่มีแน่นอนเลยค่ะ วันนี้คุณครูวอบนะคะ ก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กับกิจกรรมวิทยาศาสตร์กัน เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ วันนี้วิทยาศาสตร์ของคุณครูวอบอะจะมีอะไรให้เด็กๆได้ทำกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะท่องคำคล้องจองพร้อมๆคุณครูวอบหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเราจะมาท่องคำคล้องจองแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะท่อง เด็กๆฟังคุณครูวอบหนึ่งครั้งนะคะ แล้วครั้งที่สอง เด็กๆค่อยท่องตามคุณครูวอบดีไหมคะ อะไรนะคะน้องปอจู อ๋อ น้องปอจูบอกว่า ได้ค่ะคุณครูวอบ ก้อนดินหินเล็กใหญ่ ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์ ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์ ให้ชีวันได้อาศัย ส่วนหินนั้นแข็งแกร่ง สามารถต้านแรงลมได้ เม็ดละเอียดนั้นคือเม็ดทราย ประโยชน์มากมาย ควรรู้เอ่ย เป็นไงบ้างคะ ท่องตามทันไหมคะ ทันใช่ไหมคะ งั้นสุดยอดเลยค่ะ เราจะมาท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ก้อนดิน หินเล็กใหญ่ ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์ ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์ ให้ชีวันได้อาศัย ส่วนหินนั้นแข็งแกร่ง สามารถต้านแรงลมได้ เม็ดละเอียดนั้นคือเม็ดทราย ประโยชน์มากมาย ควรรู้เอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆท่องคำคล้องจองตามคุณครูวอบทันด้วยถ้าอย่างนั้นคุณครูวอบนะคะก็จะขอถามเด็กๆแล้วนะคะว่าในคำคล้องจองที่เราท่องเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้กล่าวถึงอะไรคะ มีเด็กคนไหนบอกคุณครูวอบได้บ้างคะ อะไรนะคะน้องนโม อ๋อน้องนโมบอกว่ากล่าวถึงดินเอ๊ะนอกจากมีดินแล้วยังมีอะไรอีกคะ เด็กคนไหนจะบอกคุณครูว่าได้บ้างนะ อืม อะไรนะคะน้องน้ำใส อ๋อน้องน้ำใสบอกว่ามีหินนะคุณครู เก่งจริงๆเลยมีดินมีหินแล้วยังมีอะไรอีกคะ อะไรนะคะน้องพิชา อ๋อ น้องพิชาบอกว่ามีดินทรายเก่งมากเลยค่ะสุดยอดเลยเด็กๆของคุณครูวอบอะตั้งใจฟังคุณครูวอบด้วยเด็กๆอะเห็นไหมคะถ้าเด็กๆตั้งใจฟังตั้งใจเรียนเด็กๆก็จะสามารถตอบคำถามของคุณครูได้ทุกคนเลย นะคะวันนี้คุณครูวอบนะคะก็มีเอ่อก็มีให้เด็กๆอะมาเรียนรู้การอุ้มน้ำของดินแต่ละชนิดนะคะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าการอุ้มน้ำในดินนะเอ๊ะมีประโยชน์อย่างไรงั้นเดี๋ยวเรามาลองทดลองกันดูนะคะเด็กๆว่าเอ๊ะไอการอุ้มน้ำของดินของคุณครูวอบเนี่ยที่เราจะทำการทดลองกันในวันนี้มีประโยชน์อย่างไรเอ๊ะเรามีดินชนิดไหนบ้างนะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆคะเด็กๆพร้อมที่จะทดลองการอุ้มน้ำของดินแต่ละชนิดกันแล้วหรือยังคะ อะไรนะคะน้องม่อนอ๋อ น้องม่อนบอกว่าพร้อมแล้วงั้นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะเด็กๆดูนะคะเด็กๆเคยเห็นไหมว่าของที่อยู่ตรงหน้าเราเรียกว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะน้องกอเรียเราเรียกว่าดินเด็กๆสังเกตไหมคะว่าดินแต่ละชนิดเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ ถูกต้องเลยค่ะน้องพิชาสีใช่ไหมคะลูกสีไม่เหมือนกันงั้นเด็กๆดูนะคะสังเกตดูนะคะอันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะน้องพิต้าเราเรียกว่าดินเหนียวนะคะ เอ๊ะแล้วดินชนิดนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ อะไรนะคะน้องอาชิอ๋อ ดินทรายเก่งมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้มีสีอะไรนะคะ เก่งอีกแล้วอะค่ะน้อง อาโป ดินชนิดนี้มีสีดำเราเรียกว่าดินร่วนนะคะ อ่าเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปเลยนะคะ อันนี้เราก็คุณครูก็ใช้ขวดน้ำดื่มนะคะ เด็กๆคะน้ำที่ครูวดื่มหมดแล้วครูก็มาตัดเป็นสองส่วนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เจาะรูตรงฝาด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เจาะไว้ทำไม เดี๋ยวเรามาสังเกตพร้อมๆกันนะคะ นี่แล้วครูก็จะตัดเป็นแบบนี้เลย อุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ในการทดลองเลยนะคะ เด็กๆก็คือน้ำเปล่านะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทดลองแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเรามาทดลองพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ
ค่ะเด็กๆคะเด็กๆของคุณครูวอบพร้อมที่จะทดลองการอุ้มน้ำของดินแต่ละชนิดพร้อมๆกับคุณครูวอบหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วคุณครูวอบนะคะก็จะเทน้ำลงในดินแต่ละชนิดนะคะในปริมาณที่เท่ากันเลยนะคะในระหว่างที่คุณครูวอบกำลังเทน้ำนะคะให้เด็กๆนะคะสังเกตด้วยนะคะว่าเอ๊ะดินชนิดไหนนะคะว่าสามารถอุ้มน้ำได้ดีนะคะครูวอบก็เทแล้วนะคะครูวอบก็จะเทน้ำในปริมาณที่เท่ากันเหมือนกันนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูนะคะอ่าดินเหนียว เด็กๆสังเกตดูด้วยนะคะ อ่านี่ดินร่วนนะคะ เท่ากันหรือยังเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ว้าวว้าว เด็กๆเด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าขวดที่เป็นดินทรายน้ำไหลลงมาได้เร็วมากเลยใช่ไหมคะ ส่วนดินร่วนก็จะมีไหลมาบ้าง นะคะแต่ก็ช้ามากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆดูนะคะส่วนดินเหนียวแทบไม่ไหลลงมาเลยซึ่งจากที่เด็กๆได้เรียนมาในวันนี้เรื่องของการอุ้มน้ำในดิน ดินที่สามารถอุ้มน้ำได้ดีจะทำให้น้ำไหลลงมาได้ช้ามากๆเลยใช่ไหมคะอย่างเช่นดินเหนียว ดินชนิดไหนอุ้มน้ำได้น้อยอย่างดินทรายจะทำให้น้ำไหลผ่านได้เร็วนะคะสุดยอดมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้ทำการทดลองเรื่องของการอุ้มน้ำในดินแต่ละชนิดไปแล้วเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าดินแต่ละชนิดนะคะก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ดินบางชนิดสามารถอุ้มน้ำได้ดินบางชนิดไม่สามารถอุ้มน้ำได้เลยนะคะหรืออุ้มน้ำได้นิดหน่อย งั้นคุณครูจะขอถามแล้วนะคะเด็กๆว่าเอ๊ะดินที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้ดินชนิดเนี้ยอุ้มน้ำได้ดีเลยแหละค่ะเด็กๆและน้ำสามารถไหลผ่านได้ช้าหรือน้ำไม่สามารถไหลผ่านได้เลยเด็กคนไหนจะบอกคุณครูได้บ้างคะ เก่งมากเลยค่ะน้องต้นปีน้องต้นปีบอกว่าดินเหนียวว่าดินเหนียวนะคะสามารถอุ้มน้ำในดินได้ดีและไหลผ่านได้น้อยที่สุดหรือน้ำไม่สามารถไหลผ่านได้เลยเก่งจังเลยงั้นคุณครูว่าขอแถมแถมแถมอีกหนึ่งข้อนะคะว่าเอดินชนิดไหนนะคะสามารถอุ้มน้ำได้น้อยที่สุดเลยและน้ำไหลผ่านได้ดีเลยค่ะเด็กๆอะไรนะคะน้องน้องกอเลียอ๋อน้องกอเลียบอกว่าดินทรายสุดยอดเลยค่ะเด็กๆของคุณครูวอฟถ้าอย่างนั้นดีเลยคุณครูวอฟนะคะก็มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำด้วยไม่ยากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆเก่งอยู่แล้วสามารถทำได้ถูกต้องแน่นอนครูวอฟมั่นใจเด็กๆของคุณครูวอฟเลยนะคะคุณครูวอฟนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะวาดรูปนะคะวาดรูป ดินที่สามารถไหลผ่านได้ดีนะคะแล้วก็อุ้มน้ำได้น้อยนะคะเด็กๆวาดนะนะคะแล้วบอกด้วยว่าเป็นดินชนิดใดนะคะครูวอบรอการบ้านของเด็กๆอยู่นะคะ
เด็กๆเก่งแบบนี้อย่าลืมชื่นชมตัวเองนะคะเด็กๆมาชื่นชมตัวเองไปพร้อมๆกันกับครูวอบเลยนะคะเริ่มเลยค่ะหนูเป็นเด็กดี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 หนูเป็นคนเก่ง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 ยอดค่ะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูวอบนะคะก็ขอจบกิจกรรมวิทยาศาสตร์การอุ้มน้ำในดินเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่นะคะเด็กๆอ้ออย่าลืมส่งการบ้านคุณครูวอบด้วยนะคะคุณครูวอบรออยู่ค่ะบ๊ายบาย